คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
67เนี่ยสิออก67เนี่ยสิออก67 67บ่ต้องกลับเลย67 67บ่ต้องกลับเลย
รถเบนซ์เด้อพี่น้อง แต่บ่ล้างจักเที่ย <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
67 บ่ต้องกลับเลย
เฮ็ดงานหลายเฮ็ดงานหลาย67บ่ต้องกลับเลยเอาเลขนายกบอกเด้อพี่น้องเอา <laughs> นายกบอกแล้ว67ทะเบียนรถเพิ่นเนาะเบิ่งแล้วล่ะเอาเดี๋ยวไปนำเบิ่งโอ้ยกันหาซาลีเพิ่นมาอันขอบริจาคเงินเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญนะครับก็เป็นแปลกๆเด้ออยู่คนละบ้านเด้อครับนี่อยู่คนละบ้านโอ้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแม่นหยังเนาะบาดนี้เนาะเห็นยางมานำถนนว่าแม่นอันพระฤาษีมาแต่ทางใดบาดนี้ก็เลยขออนุญาตถ่ายเลยเด้อครับนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่ครับไงเฮ็ดหยังบุญพระเวทโอ้ยางอ้อมบ้านเลยติยางอ้อมบ้านเลยโอ้เอาเพิ่นสิไปไสละบาดเนี่ยเอาอันชูชกกันหาชาลีตินี่เดี๋ยวยับมาทางพี่ก่อนรถสิชน <laughs> เดี๋ยวครับไปหานายกเพิ่นยืนถ่ายอยู่ <laughs> โอ้เฮ็ดบุญพระเวทวะเตี้ย
ครับครับ
โอ้ออก YouTube เด้อออก YouTube เด้อกันหาชาลีเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้เดี๋ยวย่างสิย่างฮอดบ้านเลยบ่โนนสมบูรณ์เลยบ่
ขี่รถ
ออกนอกบ้านกัน
โอ้ออกนอกบ้านก็สิขี่รถไปเนาะมันไกลเนาะเอาเป็นจังไดเฮ็ดบุญแห่มื้อนี้ติครับ
แห่มื้อนี้แห่พระเวทมื้อนี้
แม่บ่มี
โอ้พระเวทเพิ่นไปเสี่ยงทางใดเนาะนี่เนาะ
ยังก็เลาะ
ตุลาป้าอหยัง
โอ้
เลาะบ้านละ
แบบเพิ่น
ชูชกเขาเสียไปไสเนาะนี่เขาไปไส <laughs> มันฮ้อนเนาะมันฮ้อนย่างเบิดมื้อเอา
เข้าบ่มี เข้าล้นเบิดแล้ว
กันหาชาลีก็จังจำม่ำแต่เนาะนี่เนาะ
ถ่ายรูปเบิ่ง
ไงฝันดีบ่
บ่
นี่บ่มีตัวเลขบอกนะหรือ
บ่มีเลย
เดี๋ยวให้กันหาชาลีบอกตัวเลขจักหน่อยหนึง
บ่ฝันเลย
นะ
บอก
ได้เลข
เลขแน่มีเลขบ่ตัวใดก็ได้ตัวใดก็ได้เอา
บอกมาเลยตัวไหนก็ได้
มักตัวใดมักตัวใดเอากันหาบอกก็ได้ชาลีบอกก็ได้เร็วบอกมาตัวนึงแล้วฮะอิหยังก็ฮะมักเลขสอง
มักเลขสอง
สองกับหยังบ่ฮู้
อันนี้มักเลขหยังนี่
เอาคนละตัวเอาคนละตัวอันนี้เพิ่นมักเลขสองหรอกันหาชาลีฮ้อนเด็ดมักเลขสองเอาไปใส่เลขหยังเนาะบัดนี้ต้องถามชูชกแล้วบัดนี้ <laughs> ฮะไงวางได้ก็
บ่มัก 27 27 27
27 27เด้องวดนี้เนาะ
แม่น
16 มีนาคม2566นี่เนาะ27เนาะเอาสิเข้าไปหาอันท่านนายกติไปอ่ะครับขอเวลาหน่อยหนึงครับโอ้นายกชูชกคนมา
โนนสมบูรณ์ครับ
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์
เพิ่นเฮ็ดบุญพระเวท
มื้อไหนล่ะ
<laughs> มื้อนี้เหรอเพิ่นแห่มื้อนี้เหรอ
มาหยังพากันมาเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดก็ได้มาเฮ็ดหยัง
มาหาแพ
โอ้มาเพียงนั้นโอ้ยนึกว่าจะมาหยังเอาดิ
เพิ่นย่างอ้อมบ้านแล้ว
พี่
เพิ่นบอกเลขนำเด้องวดเนี่ย
โอ้ยบอกเลขเฮ็ดจังได๋บ่ซื้อเลขอ่ะ
72 72 นี่
ผู้ใดเนี่ย
ชูชกคนบอก
นี่
นี่ลูกบักเก๋ง
โอ้
ลูกบักเก๋ง
นี่ลูกน้อย
โตโตโต
จำลูกจำหลานไม่ได้ดอกรุ่นเกิดที่หลังเนาะ
แม่ลูกบักอีท
เออลูกบักอีท
ลูกอีท
เอาอ้วนจำม่ำเลยกันหาชาลีอ่ะไปต่อครับไปต่อไปต่อเดี๋ยวนำไปเบิ่งจักหน่อย
มันนะ
มัน72 27พอนะบ่แม่นมันออกหรอบ่เที่ยหนึง
แม่นบ่
72บ่ทันได้ออกเด้เนาะ
67เนี่ยสิออก
โอ้เนี่ยมันสิออกนี่ นี่ งวดนี้มักน้ำอยู่นี่67นี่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 67
67 67บ่ต้องกลับเลย
รถเบนซ์เด้อพี่น้อง แต่บ่ล้างจักเที่ย <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะเฮ็ดงานหลายเฮ็ดงานหลาย67บ่ต้องกลับเลยเอาเลขนายกบอกเด้อพี่น้องเอา <laughs> นายกบอกแล้ว67ทะเบียนรถเพิ่นเนาะเบิ่งแล้วล่ะเอาเดี๋ยวไปนำเบิ่งโอ้ยกันหาซาลีเพิ่นมาอันขอบริจาคเงินเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญนะครับก็เป็นแปลกๆเด้ออยู่คนละบ้านเด้อครับนี่อยู่คนละบ้านโอ้รับเงินแล้ว
ไปบัดเดี๋ยวไปจ้าไป
แล้วมาถามข่าวใหม่
เอาบ่แวะบ้านผู้ใหญ่บ่ได้บริจาคได้คันบ่แวะย่างไปก่อนอย่าเฝ้าขึ้นรถ
แวะแวะแวะ
เอามามาครับมา โอ้บอกเลข27แต่ว่านายกคนบอกบังหัน67
โอ้
โอ้พามคือบ่ให้พาม
บ่
บ่ให้
ให้เด็ก
พามบ่ให้มีแต่เด็กน้อยสิให้คันให้เอาเอามามามา
ให้บ่ได้เด็กน้อยให้
เด้อเด้อหาเงินไอ้บริจาคนำเพิ่นก่อนเนาะร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญ
ครับครับ
อ่ะไปครับเด้อเดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่ก่อนเด้อ
ครับครับ
อ้าวมาฮอดบ้านต้องบริจาคทำบุญนำเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะครับเพิ่นเฮ็ดบุญ
งานต่อต่อเขาหุ่นนั่นสั่นแล้วให้มันต่อเนาะ
โอ้โหไง
อ๋อต้องบริจาคทำบุญนำเด้อครับเด้อสาธุสาธุ
ครับ
อ่ะครับร่วมทำบุญนำเนาะครับเนาะ
ครับ
อ้าว
บริจาคมา
สาธุสาธุครับ
หลายกว่าเก่าเด้อบัดนี้เด้อ
สุขๆมันๆเด้อ72 27อ่ะครับ คือสิย่างบ่ไหวอยู่ไกลเติบเนาะบ้านโนนสมบูรณ์ต้องขี่รถอ่ะขี่รถไปพุ่นทีมงานคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านเพิ่นผู้ซอยบ้านเพิ่นเนาะครับก็มาอยู่คนละหมู่บ้านกันเนาะครับเนาะอยู่คนละตำบลเลย แต่ว่าเขตชายแดนติดกันนะครับเพิ่นก็เฮ็ดบุญพระเวทแล้วเพิ่นก็มาขอแผ่บริจาคเงินนะครับ เพื่อไปสมทบในการทำบุญนะครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อบ่แน่แล้ว พอพามเนาะเพิ่นบอกว่า 72 นะครับบ่งหันแวะเข้าไปบ้านนายกน้อยหนึ่งนะครับก็ได้ตัวเลขทะเบียนรถนะครับ 7667 นะครับเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆครับพี่น้องเพิ่นเฝ้าไปบ้านก็ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าบ่แน่นะครับเด้อลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเพราะว่าบุญผะเหวดนี่ปีหนึ่งมีครั้งเดียวแค่นั้นนะครับบุญผะเหวดปีหนึ่งมีครั้งเดียวแค่นั้นก็เอาไว้รอไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับตัวเลขก็อย่าลืมทะเบียนรถนายกนำเด้อเพราะว่านายกนี่เราก็คล้ายๆมีเส้นคือกันเด้เราเคยบอกถือคือกันเนาะครับ 67 76 แล้วก็7227 ตามที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อบ่ได้เขียนให้เนาะครับเนาะโอ้แดดส่องเอาละครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ